แม่นแม่นแม่น
โอ้โห นี่หอดไปเนาะมันเนาะ
แต่ว่าเอาเสียมมังกรนี่จับเลย ว่าบอกทางพญา เบิ่งแน่นั่นเบิ่งแน่นั่นเบิ่งแน่ตุ้มเดียว
ทำไมแจ๊กแจ๊กสู้สู้ได้
กระลูกหนูใหญ่ก็ยังวะ
โอ้ย
บ่เสือ
มันหลบ ก็บอกอย่างนั้น คือดอกกระบะรัวๆเลย
แต่เขาสิไปใส่เขาไต่ไฟกันมา รถเด้ขวาเว้ย
ไม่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 
จบรถเด้เลย ช่างเลย
ช่าง
ต่างที่รถยังเห็นอยู่ต่างสี่คน
เออแล้วห้ามแต่คุณ
ตอนรถดู หนูมันบ่หลายคือดิ
ไหลเลย
แล้วเราขาวขาวเบิ่งรถแม่น
เดินเดินเดินมายังหน่อย
ขาว ก่อย
โอ้ย หลวงก่อน แล้วเราขาวเลยที่ไหล
ป้านี่จะได้ดีเนาะมาจะได้ บ่เดือเนาะ
ปัญหาก่อน
มันมีใหม่
แม่นบ่แม่น
ต่อกันมา
จอมเขายิ โอเมียน
เนี่ย
แม่นแม่นคูบเลย
กัดเลย
มันเสียบมาเฮาเฮา
เรียบร้อย เรียบร้อยนี่ ไอ้ก่อนเมื่อไง
เบิ่งแน่นั่นเบิ่งแน่นั่นเบิ่งแน่ตุ้มเดียว
ทำไมแจ๊กแจ๊ก
เนี่ย
รู้ยังนี่
ลูกตะขาว
มาอยู่ป่ะ
ตัวหนูซิง
ตุ้มเดียว ไม่ฟิวไม่ฟิวหรอกขนาดตาลายด้วยดิ
บ้านอยู่หันน่ะ
ทั้งมึงต้องแจ็ค
โอ้พี่โอ้พี่ พี่พี่ โอ้พี่โอ้พี่
นี่ก็ตัวบังหันอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้พี่ พี่สาวชื่อดอก นี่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  งาตีนี่นี่
ตอนตีอยู่รอบเด้งเด้งเด้ง
เบื้องหญ้าเบื้องหญ้า
ผู้พูดตีนั่น
ตีรัดตีรัดไป
นี่
เบื้องหญ้าเบื้องหญ้านี่
บ่ถึกเอาไป
เบื้องหญ้าลัดหุ่นลัดหุ่น โอ้ยเรียบร้อย
นี่บ่
บ่เศร้าเศร้า เศร้า ตั้งรักไป
โอ้ยอย่างว่าตาลาย
ก็อันตีไป อัน
ไวแฮงว่ะ
แห้งเสด็จแห้งเร็ว
ฝนบ่เปียกว่ะ
อย่าคนมาไว้หรอกครับ
ไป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 
ไวไวเงา
เห็นมันมาบังตา
เป็นช่องคุณเลย ห้อยกินทำไมดี
หนูน้ำติดเจ้าเด้
ตีอยู่หันเลย โอ้ตีอยู่หัน อยู่กับหมาหนูอยู่นี่อยู่ใกล้นี่ล่ะ
เปิดยาไปไกลๆเปิดยาไป
มาถึงปะ หนูหนูแดนเลย บ่บ่
ไปได้ไหนล่ะ
หาแจ็คหาแจ็คหนูแดนนั่นไม่สิละ เร็ว
เปิดเปิดไปทุกคนเปิดไป
เปิดโลดเปิดโลดเปิดแล้วเปิดแล้วเห็นมาเห็นมา แค่นี้ป่ะ เรียบร้อย
ไปไปไป
ไปไป
ได้ถึงบ่ถึงได้บ่น่ะ ถึงกันเนาะ
ถึงว่าเอฟ โซ่โซ่ได้
กระลูกหนูใหญ่ก็ยังวะ
โอ้ย
บ่เสือ
มันหลบไหม
สุดยอดครับผม
ไปย่างไปเรื่อยย่างไปเรื่อย
มันมาหาข่อยเห็นแต่หัวปั๊บมันก็ลบหาเจ้า
ไปไปได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยลบจังไงลบมาหาข่อยสิหนู
มันหลบไปหาไอเอ็ม
ว้าว
มันมาพี่แล้วมันสิมาหาเอาหางอ้ายบอกรอดโดดความ
ยังไม่เห็นหนูหนูลวงออกมา
ไปพี่พี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาพี่มาพี่ได้แล้ว
น้ำ
หนูลวงออกมาหาข่อย
ลกคนลกคนให้มันแน่ลกคนให้มันแน่
เห็นดมไหม
มันดมแน่ลกคนให้มันดมแน่
เพราะว่าเพราะว่าลูกหนูใหญ่เลย
มันแม่นอีกโตไปเอ็ม
มามามา
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละพี่พี่ได้แล้วได้แล้ว
ลกคนให้มันแน่ เฮ้ยก็ไผ่หรอ
หนูเรียนไปน้ำหนึ่งสินี่
พี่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 
ลกคนให้มันปอลกคนนี่
พี่พี่พี่ได้แล้วได้แล้ว
ไปหามีอีกตัวเด้หาหนูครัวเด้เยี่ยม ไปขึ้นว่า เน้นหาอีกรถ ตัวขาว
คนยูจูคูบ่เธอเดี๋ยวนั่นละเวฟมันเวฟเด้ เออ นั่นไหนนั่นนั่นเด้ เวลาเก็บศพ
เห็นใส่อยู่
อืม ขี่
ลงให้มันดมแม่เลย
กินตับหมูเนี่ยโอ้โหหนูใหญ่
ก็หนูใหญ่
ไงเนี่ย
หนูใหญ่หนูใหญ่
มึงจะตีนยังไง
ลูกหนูใหญ่
มา
ไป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 ผุนพี่บ่ผุนเรียงบ่
เอาหาบันหาอีกหาเอาหมูอีกเอาอีกหานี่
อยู่คูได้เวฟเธอเดี๋ยวได้เวฟ
ตัวน้อยกูอยากตีตีตัวละโลหุ่นทำมัน
โอ้ขี่
พ่อกระดูกวนหมดเลย
ลงบุญจะได้ฟังเสียงขอดลูกกันนะ
กระดูกกระดูกข้อจนมุนเนาะเว้ยเนาะตาทั้งตาจนสวดออกเลย
โอ้ยเธอเดียวเนาะ นั่นตัวนี้อยู่บ่
ตัวนี้ละ เห็นไปอยู่
ทิ้งไม่ดีทิ้งไม่ดีทิ้งไม่ดี ไม่ตัวอยู่นี่ โอ้ย โอ้ยหูมันตัวอยู่นี่เฮ้ย มันเขาหู
ใหญ่บ่พี่
จากเต็มอยู่เลยในติดดำ
มีแต่รักบ่วงเขามันผ่านมาเลย มีรักบ่วง
น่าจัด
ส่วนบ่วงอันหนึ่ง
ตรงเขาเอง
โอ้
ช้างเพิ่นโอ้ยจะเป็นช้างงาม ดำ
จริงเมื่อกี้
เดี๋ยวมันไล่ข้อความอยู่มัน
ว้ายหนูจริงทางไม่ส่งกูดำ
นั่นนี่หนูใหญ่เนี่ยมันรัดไว้โลดรัดไว้ข้อความนั่นรัดไว้รัดไว้รัดไว้
ตัวมันแยกความระเบิด
รัดไว้ฉันความฉันความ
บอกอยู่นี่บอกเขาอยู่นั่นนี่
รัดไว้ข้อความมัน
มัน
จะไปเจ๊ไปเจ๊ไปเจ๊
เป็นเร็วกัน
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่พี่
เฮ้ยผมไม่รู้เลย
มันจรวดทั้งเหยียบ
ไปพูดไปพูด เออ
พี่มาทั้งเป็นแปลนบีให้มันเขาต้องป้าพุ่น แปลนเอาบ่ทันเด้
โอ้ยหนูตัวหน่อย
ตี
เห็นบ่
หน่อยอยู่หน่อย
เมียนอยู่บ่
ตัวใหญ่เลย
นะ
ตัวหน่อยก็ตัวนี้อยู่
มันก็ถึงปลา
มาเร็วแฮง
ตัวนี้นะสัน
แม่นเหรอ
โอ้ยจะเป็นเร็ว หนีบ่ได้ทำไมเร็ว
นี่โมแมนบ่
จะเร็วอะไรจะขนาดนี้
นี่โมแมน
ไปหามึงเขาไปหามึง
ตัวนั้น
หมออยู่นี่หมอหมออยู่นี่มืออ่อนเล่นทานสองเทื่อ
เป็นไงอยู่บ่
ซ้ำหนูขาวตกตี
เอ้าก็ว่า
ตีบ่ทันยางมานี่มันก็แล่นลงไปนี่
โอ้ยโอ้ยใหญ่อยู่เนาะโอ้ย
โอ้ยตาย
โอ้ยเกี่ยวไม่ยาง
โอ้ยยังอยู่เฮ้ยมึงมากัดบ้ากูตีตายแล้วมึงซัวเนาะ
บ่มากัด
หมาเว้ย
เออมากัดมาจากไหนเว้ย
ไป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  รอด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 
ตายแล้วตายแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตัวนี้เด็ก ตัวนี้เฮ้ยปอ นี่อ่ะน้องปอครับฝีมือคนนี้ นี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวละ
แต่ว่าเอาเสียมมากลจับเลย ว่าบอกทางพญา
ไปทางไหนสัน
ไปเดินหน้าสามกำลังสอง ชุดหัวที่หน้า
มันเป็นอย่างนั้นพูดอย่าง
หนูตัวนั้นซ้ำกันเลยดิ
เลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวเข้าไปเข้า
มามา ไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ หนาเห็นหนาเห็นหนาเห็นหนา